พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่147ข้อที่3และข้อที่6บันทึกว่าพระองค์ทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจและทรงพันผูกบาดแผลของเขาพระเจ้าทรงชูผู้ที่ถูกเหยียบย่ำขึ้นพระองค์ทรงเหวี่ยงคนอธรรมลงถึงดินข้อคิดจากพระวจนะความเมตตาของพระเจ้า 1. พระองค์ทรงรักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจใครเจ็บมาพระเจ้าไม่เคยซ้ำเติมมีแต่ช่วยรักษา 2. พระองค์ทรงพันแผลให้กับผู้เจ็บปวดทรงเป็นหมอรักษาแผลทรงเป็นหมอรักษาใจทรงเบามือกับบาดแผลของเราเสมอ 3. พระองค์ทรงชูทุกคนที่ถูกเหยียบย่ำขึ้นใครถูกทำร้ายใครถูกรังแกพระเจ้าจะทรงปกป้องดูแล 4. พระองค์ทรงเหวี่ยงคนอธรรมพระเจ้าทรงยุติธรรมกับมนุษย์ทุกคนขอพระเจ้าอวยพรค่ะ